สวัสดีลูกค้า Lotto234 นะคะ วันนี้แอดมินกลับมาอีกแล้วเนาะพร้อมกับแอดมินขอบอกนะคะ วันนี้แอดมินมีหนังสือมาแนะนำนะคะ เป็นหนังสือใหม่ที่ทางร้านไม่เคยขายเนาะก็เป็นหนังสือพวก ดวงต่างๆ ปฏิทินตำราพรหมชาติ ปฏิทิน100 ปี 120 ปี และไพ่ยิปซีนะคะ หนังสือทำนายฝัน เดี๋ยวเรามาดูกันทีละเล่มนะคะ เพราะว่าลูกค้าเนี่ยอยากดูข้างในเนาะหลังจากที่ลงโพสต์ไปนะคะ อย่างเล่มแรกเรามาดูเล่มแรกนะคะ ก็คือตำราพรหมชาตินะคะ เล่มนี้เนี่ยเป็นฉบับหลวงสมบูรณ์ครบถ้วนเนาะแล้วก็เล่มนี้ราคา 500 บาท เป็นปกแข็งสีสวยงามนะคะ ลองเปิดเข้าไปดูข้างในดูนะคะ นี่แบบเล่มค่อนข้างหนามากเลยนะคะ ค่อนข้างหนามาก แล้วก็ ใน ตำราพรหมชาติเนี่ยก็จะมีศาสตร์แห่งการพยากรณ์ การทำนายของผู้ที่เกิดวันและนักษัตริย์ปีนักษัตริย์ต่างๆ เอาไว้อย่างละเอียดแม่นยำเลยนะคะ แล้วก็จะมีเรื่องราวอย่างอื่นอีก เช่นพยากรณ์ชีวิตโชคลาภเสี่ยงโชคธุรกิจพวกนี้นะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันนะคะ ว่าสารบัญมีอะไรคร่าวๆกันบ้างเนาะ ก็จะมี การ พยากรณ์เกี่ยวกับ เดือนวันเดือนปีเกิดต่างๆนะคะคาถาบูชาต่างๆเนาะ แล้วก็มีการบูชาพระจันทร์ การบูชาพระอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ จะมีการทำพิธีเครื่องสังเวยฤกษ์ต่างๆ พิธีสะเดาะเคราะห์ยังไงนะคะ การทำนายลายนิ้วมืออะไรอย่างนี้ก็จะมีแบบเยอะๆมากๆเกี่ยวกับการทำนายต่างๆนะคะ อย่างอันแรกคือหลักการทำนายตาม 12 ราศีนะคะ ก็เป็นไปตามนี้เนาะ แล้วก็อันนี้เป็นวงล้อนะคะ แอดมินลองแล้วนะคะ ก็ค่อนข้างแม่นเลย อันนี้ของเล่มนี้เนี่ยเขาก็จะเป็นเล่ม กระดาษมันเงาสีสีนะคะ ดูง่ายแล้วก็สวยงามเลยเป็นสีหมดเลยเนาะ สวยมากสวยมากเล่มนี้รับรองไม่ผิดหวังนะคะ ก็อันนี้แต่ละปีนะคะ อย่างเช่นคนเกิดปีชวด ปีนักษัตริย์ปีชวดเป็นยังไงบ้างนะคะ ก็จะเป็นสีสวยงามเลยนะคะ เขาจะเป็นสีอยู่ประมาณเกือบครึ่งเล่มนะคะ ลูกค้าประมาณ1 ใน 3เล่มนะคะ แล้วต่อไปเนี่ยก็จะเป็น ความสมพงษ์ของธาตุปีต่างๆธาตุที่เป็นมิตรหรือศัตรู เราก็จะไปเรื่อยๆนะคะ ฤกษ์เดินทางนะคะ คือเยอะมากค่ะเล่มนี้แบบคือมีทุกอย่างเกี่ยวกับ การดูฤกษ์ดูยามดูดวง รับรองว่าไม่ผิดหวังนะคะ ถ้าคนชอบแบบ แนวนี้เนาะ แอดมินแนะนำเลยนะคะ นะ ก็ค่อนข้างเยอะการบูชาพระจันทร์การบูชาพระอังคาร บูชาพระศุกร์นะคะ วันต่างๆโงเห้งนะคะ อันนี้ก็คือวันอุบาทต่างๆนะคะ เป็นยังไงบ้าง โอเค แล้วก็ข้างหลังเนี่ยเขาก็จะมี เป็น รูปอย่างนี้ด้วยนะคะ นี่ โอเค ก็อันนี้เป็นปกแข็งสวยงามนะคะตำราพรหมชาติเนาะเล่มละ500 บาทนะคะ วันนี้แอดมินโปรโมชั่นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูโปรโมชั่นกันท้ายคลิปนะคะว่ามีเล่มไหนที่เข้าโปรโมชั่นร่วมส่งท้ายปีกันบ้างนะคะ ต่อไปก็จะเป็นหนังสือ ปฏิทิน120 ปีนะคะ อันนี้ลูกค้าก็หากันมาเยอะนะคะ ถามแอดมินมาเยอะมากว่าที่ร้านมีปฏิทิน120 ปีขายไหมแอดมินเอามาแล้วเนาะ อันนี้ตั้งแต่ปี 2464 จนถึง 2584 นะคะ เป็นปกแข็งเนาะ แล้วก็เล่มค่อนข้างหนา ข้างในเนี่ยก็จะเป็น เทียบ3ภาษานะคะ คู่มือดูฮวงจุ้ยบ้านเป็นมงคลสีมงคลประจำวันเกิดนะคะ ภาษาจีนการดูเนื้อคู่ตำราจีนตำแหน่งไฝมงคลกาลกินี หลักการตั้งชื่อให้เป็นมงคล อธิบายความหมายหรือคำย่อในปฏิทินให้เรียบร้อยเลยนะคะ โดยห้องโหนสีมหาโพธิ์นะคะ เล่มนี้ อันนี้ฮวงจุ้ยนะคะ แล้วก็ข้างในเนี่ยถ้าคนที่เขาดูกันเนี่ยเขาก็จะดูแบบ เป็นเนาะว่าเป็นยังไงบ้างอันนี้นะคะ อย่างวันนี้เกิดคนเกิดปีเถาะเป็นยังไงอะไรอย่างนี้นะคะ อันนี้เดือนกรกฎาสิงหากันยาของปี 2482 นะคะ เล่มนี้ก็จะย้อนไปเนาะแล้วก็จะมาถึงไป จะเป็นทุกเดือนนะคะ ทุกวันทุกเดือนมาจนถึง ตามที่หน้าปกบอกเลย ปี 2584 ถึงปี 2584 นะคะ แล้วก็มียามดียามร้ายแถมให้ด้วยเนาะเป็นปกแข็งนะคะ เล่มนี้ ราคา 190 บาทนะคะ เล่มนี้ถือว่าคุ้มมากนะคะสำหรับ คนที่ชื่นชอบการดูปฏิทิน3ภาษานะคะ120 ปีไปเลย ต่อไป120 แล้วเราก็มาดู100 ปีกันบ้างนะคะ ปฏิทิน100 ปีเทียบ3ภาษาฉบับใหม่ แบบใหม่ฉบับสมบูรณ์ เล่มนี้เนี่ยจะใช้ได้ตั้งแต่ 2479 จนถึง 2579 เลยนะคะ ก็ของเราเนี่ย ก็จะเป็น100 ปีนะคะ โดยนายหวาแซ่อึ้งและนายเรียกให้แซ่โอนะคะ ก็ต้องบอก คนทำด้วยเนาะโอเค อันนี้เขาก็จะเป็น หนังสือ100 ปีนะคะ ก็จะมี คำที่แบบคนชมนะคะ ว่าเป็นหนังสือดียังไงอะไรอย่างนี้นะคะ เขาก็จะมีการสอนวิธีอ่านปฏิทินอ่านยังไงนะคะ เลขหมายแทนเดือนทางจันทรคตินะคะ ก็จะเป็นคล้ายๆเล่มเมื่อกี้นะคะ เป็นปฏิทินจีนคล้ายๆเล่มเมื่อกี้3ภาษาเนาะ โอเค ก็100ปีนะคะ เล่มเมื่อกี้120ปี เล่มนี้100ปีไปเลย จนถึงเล่มนี้จะถึงแค่ปี 2579 นะคะ โอเค ก็ปกแข็งนะคะ เล่มสีแดงสวยงาม เล่มนี้ราคา 200 บาทนะคะ โอเค ต่อไปนะคะ ที่แอดมินจะแนะนำก็คือ ฤกษ์บนฤกษ์ล่างนะคะ เล่มนี้โดยอาจารย์จำหลัดสิรินะคะ บอกเวลาเปลี่ยนฤกษ์บนและฤกษ์ล่างทุกวันเป็นคู่มือของนักโหราศาสตร์และชาวบ้านนะคะ ภายในเล่มจะเป็นแบบนี้นะคะ ก็เป็นหนังสือเลย ก็จะบอกฤกษ์ต่างๆ เริ่มฤกษ์กี่โมง ฤกษ์ดีไหม เป็นอะไรบ้างนะคะ ฤกษ์วันนี้ เช่น ฤกษ์วันนี้นะคะ วันที่ 5 มกราคม ปี 2565 เวลา 0.01 จนถึง 01:29 น.หรือว่าเวลาตีสาม หนึ่ง นาทีจนถึง 6:39 น.ผู้ทำธุรกิจเช่าซื้อก่อสร้างบ้านที่ดินอาคารสถานที่ การริเริ่มงานใหม่ การริเริ่มงานใหม่ ตั้งชื่อใหม่อะไรพวกนี้นะคะ เขาก็จะแจ้งไว้เลยนะว่า เราจะทำเกี่ยวกับธุรกิจแบบไหน ฤกษ์แบบไหนที่จะตรงกับวันไหนดีนะคะ ก็จะบอกหมดเลยเนาะ ค่อนข้างดีทีเดียว บอกไปจนถึง 30 ธันวา ก็เล่มหนึ่งใช้ได้1ปีนะคะ บอกทุกวันเลยค่ะ บอกทุกวันเลยว่าวันไหนฤกษ์ดีวันไหนฤกษ์ไม่ดีเนาะ แอดมินก็เชื่อนะคะ แอดมินก็ดูอยู่ตามอยู่นะคะว่า ฤกษ์ขึ้นบ้านใหม่ ฤกษ์ออกรถ ฤกษ์อะไรอย่างนี้นะคะ ราคาเล่มนี้ราคาเล่มละ 240 บาทนะคะ ลูกค้า 240 บาท ต่อไปนะคะ เอาฤกษ์ก่อน ฤกษ์งามยามดีเล่มต่อไปเล่มนี้ขายดีมากนะคะ เล่มละ 30 บาทเท่านั้นนะคะ เล่มนี้ขายดีมาก อันของปีขานเนอะปี 2565 ก็คือเขาก็จะให้เช็คดวงชะตาราศีประจำปี ตำราดูเนื้อคู่ ตำราซื้อรถ ดูหมายเลขโทรศัพท์ เลขสีอักษรมงคลประจำวันเกิด ตำราตั้งชื่อ ฝันให้โชค วันเวลาในการซื้อหวย อันนี้แอดมินชอบวันเวลาในการซื้อหวย การปล่อยสัตว์เสริมดวง ยาตราพระราม ประกาศสงกรานต์ 2565 ฤกษ์งามยามดีครบ 365 วัน พร้อมวันสำคัญและหวยเด็ดในแต่ละงวดด้วย เดี๋ยวมาดูกันสิ ข้างในก็เป็นสีสวยสดใสเลยนะคะ ถึงแบบกระดาษจะไม่ใช่กระดาษอาร์ตมันเนอะแต่ว่าเป็นกระดาษที่ดีเนาะแล้วก็สีสวยสดใสเลย มีวงล้อบอกด้วยนะคะ วงล้ออันนี้แอดมินดูแล้ว แล้วก็มีตารางเทพพระเคราะห์นะคะ ลูกค้าที่มีเวลานะคะ สามารถทำตามได้เลยนะคะ แล้วก็มาดูตามในนี้เนาะอิทธิพลของเลข คู่เลขท้าย2ตัวนะคะ มีอะไรบ้าง วันเวลาในการซื้อหวยนี่อยู่ตรงนี้เนาะ ฤกษ์งามยามดีต่างๆนะคะ ของแต่ละเดือนเลยนี่สีสวยสดใสนะคะ โอเค ลูกค้าที่สนใจก็สั่งซื้อได้นะ เล่มนี้เล่มละ30 บาทเท่านั้นจ้า ต่อไปเป็นหนังสือวิชาอาถรรพ์นะคะ ถ้าสมมุติคนที่ชอบ สายมูหรืออะไรอย่างเงี้ย ก็สามารถตามดูเล่มนี้ได้นะคะ เล่มนี้เนี่ยข้างในเขาก็จะมีคาถาต่างๆนะคะ ลูกค้าก็จะมีแบบ คาถาเรียกหัวใจคน คาถามหาราชเสน่ห์ คาถาเมตตาใหญ่อะไรอย่างนี้ คาถามหาเมตตานะคะ ก็สามารถท่องได้นะคะ เล่มนี้จะรวบรวมทุกคาถาเลยนะคะ แล้วที่สำคัญก็มียันต์ที่เราชอบไปสักกันต่างๆ เราอยากรู้ความหมายไหมว่ารูปแบบลักษณะยันเป็นยังไง แบบนี้คืออะไร ในนี้มีบอกหมดเลยนะคะ ก็ค่อนข้างดีเลยเนาะ มันมีคาถาต่างๆนะคะ ให้ท่อง ส่วนตัวยันนะคะ จะอยู่ข้างหลังนี่เลย อย่างเช่น อันนี้ยันลงไส้เทียนเรียกดวงจิต อันนี้นะคะ ก็จะเป็นยันรูปแบบนี้นะคะ อย่างนี้นะคะ โอเค เล่มนี้ราคา เท่าไหร่ 150 บาทนะคะ เล่มนี้ เดี๋ยวเราไปดูกัน โอเค ต่อไปนะคะ เป็นหนังสือทำนายฝันของแป๊ะกง ที่แอดมินก็มีขายอยู่แล้วเนาะ เล่มสีแดงกับเล่มเล็กเนาะ เล่มนี้มาของแป๊ะกงนะคะ ข้างในก็จะมีทำนายฝันกอไก่ถึงฮอนกฮูกเลยเนาะ ใครฝันเรื่องอะไรมาดูได้เลย แล้วก็มีเลข อันนี้เขาจะดีตรงที่ว่าเขาจะมีเลขให้เลย สมมุติบอกว่าเราฝันเห็นทอง เลขที่เราควรเล่นคือ 1333 และ 617 นะคะ อันนี้ค่อนข้างดีนะคะ ดูง่ายสบายเลยเนาะ แล้วก็มีภาพพันภาพพันตัวเลขของแป๊ะกงด้วยนะคะ เราฝันถึงอะไร สมมุติเราฝันถึงแจกัน เราได้เลข 183 นะคะ เราก็ไปดู เขาก็จะให้ตารางมา ข้างหลังนี่ นะคะ 183 เมื่อกี้เป็นแจกันนะคะ อย่างอันนี้เนาะ เมื่อกี้เราดูแจกันเนี่ย เลขที่เราควรเอาไปเล่นเนี่ยคือ 686 นะคะ ประมาณนี้เลย นี่ เนาะ แต่เขาเนี่ย ของเขาเนี่ยจะไม่มีของล็อกโสรสกับอาจารย์ทวีโชคนะคะ เขาก็จะมีของทำนายฝันโดยตรงนะคะ แล้วก็ที่บอกเลขเมื่อกี้เนาะ ราคาเล่มนี้ราคาเล่มละ 60 บาทเท่านั้นนะคะ เล่มนี้เล่มละ 60 บาทเนาะ โอเค ต่อไป พิเศษเลย อันนี้แอดมินชื่นชอบตั้งแต่เด็กๆวัยเยาว์นะคะ เป็นการดูไพ่ยิปซีนะคะ เล่มนี้ค่อนข้างแม่นนะคะ ปัจจุบันแอดมินก็ยังใช้อยู่เนาะ ก็ดูบ้างนานๆครั้งนะคะ เล่มนี้เนี่ยเขาจะมาทั้งหนังสือสอนดูและไพ่1สำรับนะคะ เป็นไพ่ยิปซีทั้งหมดเนาะ1สำรับ อ่ะ เดี๋ยวเราไปแกะดูให้ดู แกะค่อนข้างยากนะคะ เดี๋ยวแอดมินไม่ได้เอาตัวอย่างมา เดี๋ยวเรา มาดูกันในเล่มนะคะ ว่าเป็นไพ่ยังไงนะคะ ขออนุญาตเอาไพ่เก็บก่อนนะคะ ข้างในเล่มเนี่ย ก็ จะเป็นประวัตินะคะ ประวัติ ไพ่เรามาดูในส่วนของไพ่อย่างเช่นอันนี้คือไพ่ราชินีนะคะ ความหมายคืออะไรบ้าง มาดูนะคะ เป็นสีสี ในช่วงแรกนะคะ The Sun นะคะ หมายเลข0นะคะ มีอะไรบ้างเนาะ เขาก็จะบอกความหมายสมมุติเราได้ ไพ่ต่างๆต่อไปนี้ก็จะมีความหมายให้นะคะ และก็ ความรู้ทั่วไปเกี่ยวกับไพ่ยิปซีนะคะ วิธีการวางนะคะ ว่าวางแบบไหนบ้าง เขาก็จะสอนหมดเลย การวางแบบโบราณนะคะ การวางที่พัฒนาผลขึ้นมา ธรรมดาแอดมินก็จะใช้แบบนี้นะคะ ในนี้มีบอกหมดเลยนะคะ ว่ายังไงบ้างเนาะ ลูกค้าก็สามารถไปลองศึกษาดูได้นะคะ ถ้ามีความสนใจเกี่ยวกับไพ่ยิปซีและอยากทำนายดวงได้ด้วยตัวเองนะคะ อันนี้เป็นไพ่ยิปซีไพ่เก่าแก่เนาะ โอเค ชุดละ 320 บาทนะคะ ไพ่ยิปซีชุดละ 320 เนาะ โอเค ต่อไปเป็นไพ่ ทอเลียสนะคะ ไพ่ทอเลียส ก็แอดมินเนี่ยไม่เคยใช้ แต่ว่า คนที่เขาแนะนำมาเนี่ยเขาบอกว่าค่อนข้างดีเลยแม่น แล้วก็ใช้ได้จริงๆนะคะ เกี่ยวกับการทำนายชีวิตนะคะ ก็เขาก็จะมา หนังสือพร้อมไพ่1สำรับนะคะ ไพ่ก็จะเป็นคล้ายๆกับไพ่ที่เราเล่นกันนะคะ แต่ว่าอันนี้ก็จะเป็นเฉพาะการทำนายของทอเลียสนะคะ ขออนุญาตเก็บไพ่ก่อนนะคะ ของอันนี้ของอาจารย์ฐานิสานะคะ โอเค ข้างในก็จะเป็นสีสวยงามเลยนะคะ อันนี้ขอบอกว่าสีสวยงามทั้งเล่มนะคะ ดูง่าย นะคะ อันนี้มีประวัตินะคะ การอ่านไพ่ ไพ่กลุ่มเหมือน ไพ่กลุ่มไม่เหมือนเป็นยังไง วิธีการวางไพ่นะคะ แล้วก็ความหมายของไพ่แต่ละใบ และไพ่หัวกลับด้วยนะคะ คือถ้าเราวางเนี่ยมันมีไพ่แบบหัวธรรมดากับหัวกลับเนื้อความหมายเขาก็จะไม่เหมือนกันเนาะ โอเค แล้วก็ อันนี้เป็นไพ่ต่างๆ อันนี้ก็เป็นเกล็ดท้ายเล่มนะคะ เป็นยังไงบ้างเนาะโอเค วันเดือนปีที่ถูกโฉลกกัน สีรถ สีทิศทาง อัญมณีที่ต้องห้าม แล้วก็มีโหราศาสตร์รามันให้ด้วยนะคะ ก็เอาไว้ใช้ ทำนายตามอายุเนาะ เอาอายุเรามาบวก ว่าตกเลขอะไรนะคะ ในนี้ก็จะมีความหมายให้เนาะ โอเค ก็ของไพ่ทอเลียสนะคะ ราคาชุดละ 450 บาทนะคะ โอเค อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าโปรโมชั่นส่งท้ายปีนะคะ แอดมินเนี่ยได้ไปดูมาแล้วว่าเราควรจัดโปรโมชั่นให้ลูกค้าซึ่ง เป็นการให้ของขวัญกับลูกค้าส่งท้ายปีนะคะ โดยไพ่ทอเลียสเนี่ยนะคะ ราคาเซตละ 450 บาท แอดมินลดให้เหลือเซตละ 400 บาทนะคะ ลูกค้า เซตละ 400 บาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้า โอเค ต่อไปนะคะที่ลดเพิ่มก็คือไพ่ยิปซีนะคะ ไพ่ยิปซีอันเนี้ยราคา 320 บาทนะคะ ก็จะถูกกว่าไพ่ทอเลียสเนาะ แล้วก็แอดมินจะลดให้เหลือชุดละ 300 บาทนะคะ 300 บาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้า ต่อไปหนังสือ ทำนายฝันโปรโมชั่นพิเศษสำหรับทำนายฝันเล่มนี้ราคา 60 บาท แอดมินลดให้เหลือ 45 บาทนะคะ 45 บาท เวลาลูกค้ามาสั่งซื้อ อย่าลืมแจ้งแอดมินด้วยนะคะว่าได้ส่วนลด มีส่วนลดจากใน YouTube นะคะ แล้วก็ที่ลดเพิ่มนี่ก็คือวิชาอาถรรพ์นะคะ เล่มนี้ราคา 150 บาท แอดมินลดให้ 10% นะคะ เหลือ 135 บาทนะคะ ส่วนอันต่อไปที่ลดเนี่ยก็คือฤกษ์บนฤกษ์ล่างนะคะ เล่มนี้ ราคา 240 บาทนะคะ ก็ ลดไปเลยค่ะ ลดไปเลย 10% เนอะเหลือ 216 บาทนะคะ เหลือ 216 บาท ต่อไป ปฏิทิน 100 ปีนะคะ เล่มนี้ปกแข็งสีสันสดใสสวยงาม เล่มละ 200 บาท เล่มนี้แอดมินลด 10% นะคะ เหลือ 180 บาทนะคะ และสุดท้ายตำราพรหมชาติเล่มใหญ่หนาเตอะเล่มละ 500 บาทนะคะ คุ้มสุดคุ้ม ใครไม่มีถือว่าพลาดนะคะ เล่มนี้สำหรับสาย ชอบเกี่ยวกับการทำนายนะคะ เล่มนี้ราคา 500 บาทนะคะ แอดมินลดไปเลย 20% 20% ท้ายปีเท่านั้นเหลือเล่มละ 400 บาทเท่านั้นนะคะ 20% เล่มละ 400 บาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้า ก็ราคาอันนี้จะเป็นเฉพาะราคาที่จะใช้ได้จนถึงแค่ 31 ธันวาคมปี 65 นะคะ ราคานี้เท่านั้นนะคะ ถึง 31 ธันวาคมปี 65 นะคะ โอเค ก็ถ้าลูกค้าสนใจสามารถสั่งซื้อได้เลยนะคะ แอดมินมีของนะคะ แล้วก็ อย่าลืมนะคะเราก็ตามดูใน เพจของแอดมินด้วยนะว่าแอดมินจะมีอะไรมา แนะนำกันอีกเนาะ แล้วก็อ๋อราคานี้ไม่รวมค่าส่งนะคะค่าส่งต่างหากสอบถามแอดมินได้เลยค่ะโอเคขอให้ลูกค้าทุกท่าน โชคดีปีใหม่นะคะสวัสดีค่ะ